ครับผมครับสวัสดีครับ เอฟ ซี คนมากามร้อยเอ็ดครับแล้วก็วุฒิชัยอะไหล่เก่าร้อยเอ็ดครับผม ฮะเหมือนเดิมครับผมสไตล์เดิมครับต้องมีรถแทรกแน่นอนต้องมีอ่ารถผ่านแน่นอนเพราะว่าเราทำคลิปหรือว่า YouTube อยู่ที่ ติดถนนอยู่แล้วครับผมครับอ่าวันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่สิบเจ็ดกันยายนนะฮะเราก็เลยจะ อ่ารถแรกแจกแถมรถคันหนึ่งให้ครับผมสำหรับ เอฟ ซี ที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็พูดง่ายก็กดติดตามแหละมันจะเห็นก่อนเพื่อนแต่ถ้าเป็น เอฟ ซี อื่นที่ผ่านมาดูแล้วก็แวะออกไปเหมือนกับแวะดูแล้วก็ออกไปอันนี้ก็อาจจะเห็นช้าหน่อยแต่ถ้าคุณกด subscribe กดติดตามกดอ่ากระดิ่งอะไรก็ว่ากันไปคือคำเตือนแจ้งเตือนนะฮะเวลาผมโพสอะไร เวลาผมลดราคาอะไรมันจะเห็นก่อนเพื่อนนะฮะอันนี้คือข้อคิดดีๆจากวุฒิชัยอะไหล่เก่าร้อยเอ็ดครับแล้วก็คนมากามร้อยเอ็ดครับผม ครับวันนี้เจอกันเป็นทางการครับผมก็สิบเจ็ดกันยาครับผมที่จริงวันนี้จะเป็นการแข่งขันรถที่กุดชุมครับพอดี น้ำท่วมสนามครับผมก็เลยอ่าเลื่อนเป็นวันที่ยี่สิบสี่กันยายนอาทิตย์หน้านะฮะครับก็ฝากไปด้วยครับเดี๋ยวเราจะเอาม้าศึกเราไปครับคันขาว ครับอ่า วาย แซด เอฟ ปีสิบเจ็ดครับสิบหก สิบเจ็ดว่ากันไปครับสิบแปดว่ากันไปเพราะว่าเรื่องปีผมไม่ทราบแน่นอนครับผม อ่าตัวนี้แต่งเต็มออปชั่นเรียบร้อยท่อล้อยางใหม่สเตอร์เต็มนะฮะถ้าในสนใจก็จัดไปครับ หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน บาทครับผมจัดไปมีรถเก่าบิ๊กไบค์รถเวฟร้อยอะไรก็ว่าไปสามารถเปลี่ยน turn ได้หรือท่านไหนที่เคยซื้อรถจากผมไปตั้งแต่สมัยก่อน สอง สาม ปี สี่ ปี ห้า ปีหรือว่าเมื่อวานวันซืนก็สามารถเปลี่ยน turn ได้ถ้าคุณอ่ามีกำลังทรัพย์พอหรือว่าอยากได้จริงนะฮะแล้วก็จะมีวัน จันทร์อังคาร ก็จะมีเข้าอีกหนึ่งคันครับเป็นปีสิบแปดครับสีน้ำเงินนะฮะครับผมเข้าอีกหนึ่งคันเดี๋ยวเราจะ ตรวจสอบสภาพแล้วก็ดูสภาพอะไรให้ดูก่อนเดี๋ยวเราจะ ทำคลิปยืนยันให้ครับผมสำหรับ วาย แซด เอฟ ปีสิบแปดนะฮะฝาก เอฟ ซี ด้วยครับผมอ่ะตัวนี้ก็ฝากด้วยหลายคลิปแล้วล่ะทำคลิปไปแล้วตัวนี้นะฮะครับผมครับ ตัวนี้ก็ได้มาถูกครับก็ขายถูกครับท่านไหนสนใจก็สามารถสั่งได้ครับ สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทครับราคาหลักหมื่นครับ บิ๊กไบค์หรือว่า อาร์ สิบห้า ราคาหลักหมื่นครับผมอ่า สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทครับเราสามารถส่งได้นะฮะวันอาทิตย์ก็จะพาลูกเมียเที่ยวบ้างเราจะจัดส่งให้สำหรับสารคามยโสธรอุบล สกลนครมุกดาหารนะสามารถสั่งได้ครับ ฝากครับฝากครับฝากแชร์ฝากกดไลค์กดแชร์ครับผมเนี่ย สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทครับผมอ่ะรีวิวก่อน ครับซ้ายขวาหน้าหลังครับตัวนี้โอเคครับผมขี่ดีครับคลัตช์คลัตช์จับเต็มครับ <coughs> ครับโอเคมาเดี๋ยวดูก่อน อ่า <coughs> ต่อไป เอฟ ซี ครับผมอ่าคันนี้ก็ถ้าท่านไหนสนใจก็จัดไปครับสำหรับ พี ซี เอ็กซ์ ปี สองพันสิบเจ็ด เหมือนกันครับ เนี่ย ครับตัวนี้ พี ซี เอ็กซ์ ของตัวเองใช้ครับอันนี้ก็แซวๆเล่นครับถ้าท่านไหนสนใจก็สามารถโทรถามได้เดี๋ยวแบ่งให้ใช้ครับสำหรับคนที่ไม่มีรถใช้เดี๋ยวผมจะ เก็บรถเก่ามาโมเองแล้วก็ซ่อมเองขี่เองฮะช่างจะขี่รถอ่าอะไรล่ะ ถ้าช่างทำบ้านก็อยู่บ้านที่เก่าๆช่างทำรถก็ต้องขี่รถเก่าๆครับถึงจะเป็น เป็นครูบาอาจารย์ เป็นอ่าอะไรล่ะหลายๆอย่างครับผมนี่ฮะสำหรับ อ่าอาชีพช่างครับผมมาส่วนตัวนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ครับผมสำหรับท่านไหนที่ กดติดตามอยู่ครับจัดไปครับวันนี้เอาไปเลยครับ เก้าพันห้าร้อย ครับเวฟนิวครับผมเวฟนิวตูดแหลมครับผมมีเล่มครับผมมีเล่มเรียบร้อยนะฮะครับสามารถไปต่อพ่วงได้สามารถเอาไปอ่า อะไรล่ะทำวิบากได้หรือจะทำวิบากเป็นแบบนี้ก็ได้ครับเนี่ยครับสองสามคันนี้ฮะโอเควันนี้เราจะส่งงานอ่า อ่าอะไรล่ะพี่บางโหด แล้วก็ส่งงานพี่เจ็ดเสียครับผมอยู่ที่สระบุรีสวนอินทผลัมหมอติรัตน์นะฮะอันนี้คือหนึ่งร้อยสิบไอสตาร์ทมือแล้วก็หนึ่งร้อยยี่สิบห้าครับผมของวิบากของพี่บางโหดอยู่ที่นครราชสีมาเอ่อนครศรีธรรมราชครับผมขออภัยครับ เอฟ ซี คำว่านครเนี่ยผมหลงประจำครับเนี่ย โอเคเดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันคันนี้ นี่แหละเหตุผลที่ ที่โพสต์เมื่อเช้าบอกว่าจะมี สินค้าราคาพิเศษแล้วก็อะไรทำวิบากในบ้านครับไปดูนี่ฮะอันนี้คือเรียบร้อยครับ ครับนิ่มครับ โอเคคันนี้ก็ เก้าพันห้าร้อย ครับจัดส่งให้ฟรีครับผมถ้าใกล้ๆแถวสารคามตามที่บอกบรบือ ขอนแก่น มุกดาหารอุบลยโสธรสกลนครครับจัดไปครับ เก้าพันห้าร้อย ครับถ้าเป็นพ่อค้าเขาน่าจะเสียบตูดได้เลยนะฮะหมายถึงว่าเขาจะเสียบตูดภาษาอีสานคือตัดต่อเอาไปครับผมเดี๋ยวเราจะไปบิ้วใหม่นู่นนี่นั่นก็ราคาอัพหมื่นกว่าบาทครับผมตัวนี้เราจะให้ เอฟ ซี กดติดตามก็คือหนึ่งถ้า ถ้ารถตามสภาพครับผมก็จะขายอยู่ที่ เก้าพันห้าร้อย ถึง หมื่น บาทครับผมคำว่าตามสภาพเป็นแบบนี้เครื่องดีขี่ได้ ครับผมอันนี้คือคันละหมื่นถึง เก้าพันห้าร้อย ประมาณนี้ฮะแต่ถ้าเปลี่ยนชุดสีทั้งคัน เปลี่ยนล้อใหม่ทั้งคัน เปลี่ยนโน่นเปลี่ยนนี่เปลี่ยนเบรกทุกอย่างคือทุกอย่างเหมือนกับรถใหม่ครับใส่กระจกให้ใส่อะไรให้ก็อยู่ประมาณ หมื่นสี่ห้า หมื่นห้าห้า ประมาณนี้ฮะถ้าจะให้โอนให้หรืออ่า สตาร์ทมือก็ว่ากันอีกทีคำว่าโอนให้ก็คือจดทะเบียนใหม่เป็นชื่อท่านเพิ่ม สองพันห้าร้อย บาทครับได้เป็นชื่อเราเลยครับผมแล้วก็ อ่า อ่าสตาร์ทมือครับถ้าสตาร์ทมือบอกครับรุ่นไหนก็ได้ครับที่ทำโซนิกหรือทำเวฟร้อยยี่สิบห้าหรือทำเวฟร้อยสิบไอครับ ห้าพัน บาทเราจัดให้ครับผมครบเซ็ตสตาร์ทมือครับมาเดี๋ยวมาดูคันนี้ เนี่ยตัวนี้จะเป็นของพี่เกียรติเสียครับอ่าเกียรติเสียสปอนเซอร์หลักก็คือสวนอินทผลัมภูติรัตน์นะฮะเบอร์เก้าสิบเก้าครับผมครับท่อแต่งครับผมโช้คหน้าแต่งครับผมเป็นสีเดียวกันครับบังเอิญคันนี้เป็นนิมิตหมายดีครับเนี่ยครับเป็นสีเดียวกัน สีส้มอมน้ำตาลอะไรประมาณนั้นนะครับไม่ใช่ทองครับเนี่ยโอเคครับตัวนี้รีวิวก็จะเป็นสเปคสิบเก้า สิบเจ็ด สิบเก้า สิบเก้าล้อหน้าครับผม สิบเจ็ดล้อหลังครับผมอ่าอุ้มเครื่องดามโครงเรียบร้อยคอยแต่งไฟแต่งไดแต่งแล้วก็คลัตช์แต่งครับตัวนี้เราใช้เวทครับใช้เวททดกำลังครับผมแล้วก็ชุดคลัตช์ของหนึ่งร้อยยี่สิบห้าครับผม ปกติ ถ้าหนึ่งร้อยสิบไอจะมีแผ่นคลัตช์สามแผ่นถึงสี่แผ่นเท่านั้นฮะตัวนี้เราใส่แผ่นคลัตช์หนึ่งร้อยยี่สิบห้าครับประมาณห้าแผ่นนะฮะห้าแผ่นหรือสี่แผ่นเนี่ยประมาณนี้ครับก็คืออ่าแต่งใส่ชุดคลัตช์ของหนึ่งร้อยยี่สิบห้าครับผมแล้วก็ข้อพิเศษครับเราทำเป็นคลัตช์มือครับผมเนี่ย ครับ คลัตช์มือมีสายคลัตช์มือจะช่วยในการกระชากหรือว่าสั่งได้ยกล้อเล่นอะไรก็ว่ากันไปครับตัวนี้ก็โอเคจัดไปเดี๋ยวฟังเสียงครับผม ขาสตาร์ทก็มีครับแต่ยังไม่ใส่ ถามว่าไม่ใส่เพราะอะไรไม่ใส่ก็ได้เพราะว่าแล้วแต่ปุ๊ครับเพราะว่ามันสตาร์ทมืออยู่แล้ว เรียบร้อย ครับผม นี่ฮะ ง่ายๆครับ ตัวนี้เป็นระบบหัวฉีดครับ ระบบหัวฉีดเราจะตัดปัญหาเรื่องน้ำมันท่วมเรื่องน้ำมันหกใส่บ้านเหม็นน้ำมันโน่นนี่นั่นนอกจากคุณจะไปดูดน้ำมันเล่นก็ว่ากันอีกทีนะฮะสำหรับเรื่องน้ำมันเหม็นนะฮะ นิ่มครับแจ๋ว โอเคก็ออปชั่นเหมือนกับหลายๆคันครับตัวนี้เป็นล้อหลังอ่าหน้าหลังสิบเจ็ด สิบเก้าล้อดำนะฮะขอย้ำวันนี้ก็มีสั่งชุดล้ออยู่ประมาณสองคู่ครับผมเราจะขึ้นที่ตรวจให้แล้วก็จะส่งให้ท่านครับก็ขอขอบคุณครับขอบคุณอ่าป้าป๋าจากละหารทรายเมื่อวานครับมาอุดหนุนอยู่ สองหมื่นห้าพัน บาทครับผม พอเราได้ปุ๊บเราก็โอนค่ารถวิบากไป <coughs> ครับผม ขอไปครับ เอฟ ซี ไม่ค่อยสบายฝนตกครับผมนี่ฮะ ก็ชุดล้อครับ วันนี้ก็สองชุดเมื่อวานก็อยู่ที่ละหารทรายสั่งไปครับผมชุดทำเองที่บ้านทำโซนิกครับ ใส่สั่งชุดสีสติกเกอร์ครับผมดามโครงครับผมท่อไอเสียและก็เบาะหลายๆอย่างครับชุดหน้าครับป้าป๋าสั่งไปก็ วันจันทร์อังคาร หรือประมาณสามวันครับเราจะจัดส่งแผงคอไปให้นะฮะครับอันนี้ฝากก็ขอขอบคุณครับป้าป๋าครับอยู่ที่ละหารทรายนะฮะ ครับตัวนี้เป็นพี่บางโหดครับบางโหดเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะจัดส่งเหมือนกันครับตัวนี้ก็ยังไม่เคยสตาร์ทครับตามที่บอกครับสามารถจับท่อได้ครับเนี่ย ครับผมเพราะว่ายังเย็นอยู่ครับเนี่ยฟังเสียงว่ากี่ครั้งจะติด อ่ากี่จวดจะติดนะฮะ หนึ่ง สองครั้งครับ ตัวนี้ก็เป็นหัวฉีดเหมือนกัน นิ่มครับตัวนี้ ตัวนี้เดินหอบดีครับเบิ้ลดีโอเคของพี่บังโหดลงน้ำแข็งครับนครศรีธรรมราชเดี๋ยวเราจะจัดส่งให้รอเขามาส่งวิบากผมอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวผมจะฝากรถคนส่งมาให้สำหรับพี่อ่าเจ็ดเสียแล้วก็พี่บังโหดครับส่งประมาณวันจันทร์อังคารครับ อันนี้ก็เหมือนกันครับไม่ต้องสตาร์ทขา เอาเนี่ยมาดูใกล้ๆก็คือไดแต่งครับ ไดแต่งชุดโมเครื่องหัวฉีดครับเรือนลิ้นเร่งทุกอย่างครับของแต่งครับเนี่ยสตาร์ทมือครับ ปิดครับเปิดครับ โอเค ข้อดีทุกคันที่ทำจากผมไปครับจะมีไฟหน้า มีไฟท้ายให้ครับก็คือสามารถขี่เข้าป่าหรืออ่าเข้าป่าเที่ยวป่าขึ้นป่าขึ้นเขาสวนยางพาราสวนทุเรียนได้ครับก็คือเราไปกลางคืนได้ครับมีไฟหน้าได้ครับผมนี่ประมาณนี้ฮะสามารถขึ้นป่าขึ้นเขาได้เลยครับฝาก เอฟ ซี ครับผมมีรุ่นไหนให้บอกครับมีงบน้อยงบมากให้บอกครับผมไม่ต้องอึมอ้ำครับไม่ต้องเกรงใจฮะแค่พันเดียวก็สามารถอุดหนุนได้ครับผมสองพันก็อุดหนุนได้สามพันสี่พันห้าพันบอกมาเลยคุณมีงบเท่าไหร่ ได้อะไรบ้างผมจะให้ครับแล้วก็ขอเป็นน้องชายเป็นพี่ชายเป็นที่ปรึกษาหลายๆอย่างครับแต่ขอให้โทรหานะจะง่ายขึ้นนะฮะครับผมมาเดี๋ยวมาดูคันนี้ครับ นี่ก็ได้ ตัวนี้ก็เป็น วาย แซด เอฟ ครับผมเป็นม้าฝึกของเราครับที่ทำ ที่ทำจะลงสนามครับลงสนามที่กุดชุม ปกติวันนี้ได้ล้อหมุนแข่งแน่นอนพอดีดินฟ้าอากาศครับเนี่ยดูเอาหนุนมาแล้วข้างหลังครับอ่าฝนตกแล้วครับผมฝนตกแล้วก็ อ่าเมฆดำครับผมนี่โอเคครับเดี๋ยวมาฟังเสียงกันครับท่านไหนสนใจก็สามารถสั่งได้เราจะส่งให้ฟรีครับผมก็ อ่าแต่งให้เรียบร้อยโมให้เรียบร้อยเก็บงานให้เรียบร้อยครับติดง่ายครับตัวนี้เป็นปีสิบหก สิบเจ็ด สิบแปดประมาณนี้สามปีครับ ก็สมัยก่อน สมัยก่อนที่ผมหัดเล่นใหม่ๆหรือว่าเข้าวงการใหม่ก็มีอยู่ประมาณหกคันครับ แล้วก็ไปซื้อปีเดียวก็สองคันครับโกหกเมียว่าไปเที่ยวครับอยู่ที่กทมนะฮะเอามาสองคันซึ่งตอนนั้นก็ฮือฮามากครับงงครับผมกับช่างบ้านนอก อ่าช่างบ้านนอกไปซื้อรถวิบากสองคันก็ร่วมๆหกแสนนะฮะจ่ายเงินสดครับผมครบเซตเรียบร้อยครับกับเพลงภูมิดิตนะฮะครับก็เลยคิดถึงครับคิดถึงวันๆครับผมคิดถึงเพื่อนๆคิดถึงไอ้นี่ถามว่าวุฒิชัยหายไปไหนก็ได้ลูกตอนนี้ได้ลูกสามครับเมียสี่ครับผมก็เลยไม่ค่อยมีเวลาครับอ่าแล้วก็บวกกับการงานเยอะครับทั้งงานครับแต่ก่อนนี้ไปกับเมียสองคนครับก็โสดบ้างครับ ก็ไปได้ครับไม่ค่อยมีลูกไม่ค่อยมีภาระครับผมตอนนี้ภาระลูกสามเมียสี่นะฮะครับผมก็เลยช้านิดนึงครับก็เลยเบาๆเพลาๆลงแล้วก็ห่างหายสนามไปนานครับแต่ว่าเรื่องอะไรก็ขายเหมือนเดิมนะเดี๋ยวฟังเสียงครับผม ตัวนี้ใส่ท่อใหม่อาจจะมีควันบ้างครับ เราจะขี่เล่นให้ดู ครับวันนี้ก็ อาอาจจะไป test ที่ไหนสนามไหนสักแห่งนะฮะก็ต้องดูครับผมเนี่ยโอเค เดี๋ยวท่านไหนสนใจก็สามารถสั่งได้ครับทั้ง อ่าสิบห้าครับผมปีสิบเจ็ดครับผมชุดสีโอเคเครื่องดีครับผม พี ซี เอ็กซ์ ครับผมจัดไปท่านไหนสนใจก็รถผมเองครับ สามารถขายได้เลยครับตัวนี้เวฟร้อยนิวจัดไป เก้าพันห้าร้อย อ่าพรุ่งนี้วันจันทร์อังคารก็จัดส่งรถของพี่อ่าเจียเสียครับผม หมอติรักสวนอินทผลัมครับผมแล้วก็บางโหดนางฟ้าอุดรครับผมแล้วก็คันนี้ครับผมครับเดี๋ยวเราจะมีแฟดมานะฮะปีสิบเจ็ดครับผมวันจันทร์อังคารครับผมมาแน่นอนสีน้ำเงินนะฮะกดติดตามไว้เลยท่านไหนมีรถเก่าสามารถเทิร์นได้นะฮะหนึ่งแสนหกหมื่นห้าพันบาทท่อแต่งไปเลยล้อหน้าใหม่ยางใหม่สเตอร์เต็มนะฮะสำหรับคันนี้ครับแรงครับผมครับคลิปนี้ก็ขอยุติแค่นี้ก่อนครับขอทำยอดครับผมครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ